นะครับได้ ดูนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ครับ Dream League Soccer ครับ วิธีการเปลี่ยน โลโก้นะครับก็เข้าไปลองเข้าไปดูกันครับ เข้าไปดูนะครับ อืมเครื่องของผมมันก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า นะครับพอเราเข้ามานะครับจะเห็นได้บ้างนะครับโลโก้เนี่ย เชลซีครับตาเชลซีครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ สีครับนี่ครับ ครับตามันจะเชลซีครับเอาอ่านได้ครับเชลซี นะครับผมจะมาเปลี่ยน มาโชว์การเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโลโก้จากตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เสียงเงินนี่นะครับเนี่ย จะมาโชว์เปลี่ยนนะครับเนี่ยนี่ครับ โชว์เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับ อ่ะนะครับวิธีการนะครับตอนนี้นะครับเชลซีนะครับ เชลซีนะครับอ่ะผมจะเปลี่ยนนะครับก็ อย่างแรกนะครับเราก็ไปเข้า Google Chrome ครับ Google Chrome ครับ ออกครับ ออกแล้วก็ไปเข้า Google Chrome ครับ Chrome ครับ Google Chrome เข้านะครับ เข้าไปนะครับมันจะมีหน้าเป็น Google นะครับเราก็เข้าไป Google นะครับ พอเข้ามาก็จะเป็น Google อย่างนี้นะครับแล้วก็ พิมพ์ครับ แป๊บนึงครับลบ ลบได้แล้วก็ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ไปเลยครับว่า เออ นี่พิมพ์คำว่า ครับนี่ โลโก้ แล้วก็ T B A A L L ครับนะครับแล้วก็ กดนี่ครับค้นหาครับ กดค้นหานะครับนี่ครับ นะครับ หากำลังรออยู่ครับ อืมช้ายังไงก็ไม่รู้ครับ ก็ ลองค้นหาใหม่อีกทีดีครับ มันจะช้ายังไงก็ไม่รู้อ่ะมาครับพอมาอย่างนี้ครับ ครับ พิมพ์เขาเรียกว่าโลโก้ฟุตบอลแล้วเราก็ อยู่ที่เว็บนะครับหน้าเว็บครับนี่ครับหน้าเว็บครับสีแดงครับนี่ เราก็เลื่อนครับ เลื่อนนะครับมันจะขึ้นต้น น่าจะประมาณสักหน้าไหนเอ่ย สักอ่ะน่าจะประมาณสักหน้าถัดไปครับหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองจะหัวข้อนี่ มันมันจะขึ้น เอช ดี Logo นะครับแล้วก็ เออ จะมีหรือเปล่าครับ อ่ะนี่ครับ ครับนี่ครับ เอช ดี Logo นะครับตอนนี้เราเข้ามานะครับ ดูหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่สามนะครับ ครับนี่ครับ หน้าที่สามนะครับ อ่ะ ครับเราเลื่อนหน้าที่สาม พอเลื่อนมาหน้าที่สามนะครับจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เอช ดี Logo ครับอันนี้เห็นครับนี่ครับ นะครับ เอช ดี Logo ฟุตบอล ฟุตบอลคลับอะไรอย่างนี้โลโก้อะไรอย่างนี้ครับอ่ะแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ ครับอ่ะ โหลดของผม มันจะนานยังไงก็ไม่รู้ครับอ่ะ มันจะไวครับตอนนี้ครับมาได้ครึ่งทางแล้วครับ อ่า พอเข้ามานะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ เอช ดี Logo ครับ คนครับอ่ะเข้ามานะครับ นะครับข้างบนมันจะเขียนคำว่าอย่างนี้ครับ World Day WordPress ครับ เอช ดี Logo จุด WordPress นะครับก็ อ่ะนี่ครับ WordPress dot com ครับ แล้วก็นะครับพอขึ้นมาครับแล้วก็เลื่อนใช่ไหมครับ เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปอ่า เลื่อนขึ้นไป ตรงนี้ไม่เกี่ยวครับตรงนี้ไม่เกี่ยว อ่ะนี่ครับ อ่า นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นมามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีบอกสองร้อยหกทับสองทับยี่สิบแปด แล้วมันก็จะมีนะครับให้เลือกเป็นประเทศครับ เห็นไหมครับอาร์เจนตินาครับ ตินาเห็นไหมครับ อ่ะผมจะเอาเป็นลีกของ เอ่อลีกที่เราอยากจะได้นะครับก็อ่ะ เป็น หาสเปนครับก็เจอเลยครับเห็นไหมครับสเปนครับ นี่ครับ เข้าไปครับสเปน สเปนครับ รอก่อนนะครับอ่ะพอมานะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ สไตล์เห็นไหมครับสเปนลาลิก้าทีม เอช ดี Logo สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ อ่ะนะครับแล้วมันก็จะมีนะครับเป็นชื่อ ไหนไหมครับเป็นทีมอย่างนี้ครับ อัลเมเรีย บินเบาเอเลติโกมาดริดอย่างนี้ครับก็ มีบาซ่าเซลตาบิโกเอลเช่ ก็นะครับก็ลองเข้าไปได้นะครับ อ่ะสมมุติผมอยากผมจะทำวิธีการให้ดูครับอ่ะผมอยากจะเอาเรอัลมาดริดก็ คลิกไปที่ Logo อ่ะพอคลิกไปที่ Logo มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เห็นไหมครับพอคลิกไปที่ Logo แล้วก็กดค้างนะครับ มันก็จะขึ้นมาบันทึกภาพเปิดรูปภาพเปิดภาพในแท็บใหม่ค้นหาภาพนี้ใน Google แล้วก็คัดลอกรูปภาพผมเข้าไปที่เปิดรูปภาพครับ เปิดรูปภาพนะครับมัน ข้างบนมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ดูนะครับว่า เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมพอเปิดรูปภาพอีกที มันจะเป็นอย่างนี้ไปได้ อ่ะก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเลยครับ นี่ครับคัดลอกเลยครับ คลิกค้างเลยครับอ่ะคลิกค้างแล้วก็คัดลอกครับอันที่สองครับ อันอันนี้ครับ ตัวอย่างนั้นนะครับ อ่ะลองคลิกอีกทีนี่ครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับ ตัว ตัวนี้เลยครับ นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไป อ่ะแล้วมันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ กดไปเข้าไปที่เกมของเราครับ อ่ะเข้าไปที่เกมครับเราสักครู่ครับเครื่องผมมันช้าครับเข้าไปที่เกมครับ กดเข้าแล้วนะครับเห็นไหมครับ กดเข้าแล้วมันช้าครับ อ่ะมาแล้วครับ ครับ อ่ะนะครับพอเข้ามานะครับมันก็จะ ตายไหมครับมันยังเป็นเชลซีนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เชลซีครับ เราก็จะมาเปลี่ยนกันครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ Minecraft ครับ นี่เลยครับ อย่างแรกเลยครับนี่ครับนี่ครับ Minecraft เข้าไปครับ นี่ อะไรเนี่ย แคนแนลแบบนี้ครับแล้วก็ข้างนี้ครับกดปิดเข้าไปมาครับครับนี่ครับพอเข้ามานะครับมันจะเจอหน้าอย่างนี้ครับแล้วก็มาดูอันสุดท้ายเลยครับ import logo คลิกเข้าไปครับ อ่ะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะครับ enter logo ยู อาร์ แอล นะครับมันก็จะมีให้พิมพ์แล้วก็นะครับจะมีให้ reset นะครับแล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนโลโก้นะครับแล้วก็เข้าไปครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับ reset แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ reset ครับกดเข้าไปเลยครับ yes yes ครับแล้วก็มี มันก็จะมี yes กับ no แล้วก็ yes เลยครับ พอ yes แล้วมันก็จะออกมาก็เข้าไปอีกทีครับ import logo อันเดิมครับ แล้วมันก็จะไม่มีขึ้นเลยนะครับแล้วก็ แพ้ลงไปนะครับอันที่เราเข้าลองมาที่แล้วก็ กดค้างนะครับอ่ะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ยู อาร์ แอล ครับอย่างนี้ครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับนี่ครับ อ่ะ ครับอ่ะไปแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ้าว เอ๊ะอ่ะได้แล้วครับครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ครับมันก็จะขึ้นมาครับ ต้องดูต้องดูให้ดีนะครับวันนี้ ถ้าเป็นของโลโก้มันจะมีสองพันสิบสาม สองสิบทับสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้นะครับสองพันหนึ่งเลย มันก็จะมีบอกเป็นชื่อทีมครับเรอัลมาดริด เอช ดี Logo นะครับ มันก็จะมีรหัสอยู่ข้างหลังเลยครับนี่ครับ อ่ะนะครับพอเสร็จนะครับแล้วก็ กดข้างล่างเลยครับนี่ครับ โอเคครับเข้าไปเลยครับ อ่ะกดเข้ามามันก็จะอยู่ในหน้านี้ครับ อ่ะแล้วก็มาเห็นไหมครับแค่นี้ครับดาวน์โหลดคอมพิวเตอร์โอเค กดโอเคให้กดโอเคครับ อ่ะ แล้วก็ลองออกครับ นะครับมันก็เปลี่ยนเป็น เรอัลมาดริดเลยครับ อ่ะ ดูได้ครับมันไม่ไม่ได้หลอกครับตอนนี้ก็เป็นเรอัลมาดริดครับดูครับ ไม่ ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นครับ เปลี่ยนโลโก้แค่นั้นครับ นะครับง่ายจริงๆครับอ่ะ นะครับ ก็ก็ขอบคุณแค่นี้นะครับ ครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาฝากใหม่ครับครับขอบคุณครับ